สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังของช่องเสริมมงคลกับมงคลนะคะ วันนี้จะมาดูดวงชะตาชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึง สิบสาม มิถุนายน ผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภ ทำนายโดยอาจารย์ลักษณ์ดวงการงาน การงานดี มีงานเข้า เพราะมีความสามารถพิเศษ ได้รับการเสนองาน ยิ่งทำงานหนัก ยิ่งทุ่มเท ยิ่งฝึกฝน จะยิ่งดี ดีทั้งเงิน ดีทั้งสถานะ บางคนมีชื่อเสียง มีฝีมือ รับงานเป็นจ็อบๆ การงานตำแหน่งก้าวหน้า ระวังรับงานจนทำไม่ทัน ส่วนดวงการเงิน การเงินดี หาเงินง่ายขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าตัวเองขยันหรือไม่ ถ้าตัวเองขยัน หาเงินเก่ง ดวงการเงิน การเงินดีขึ้น หาเงินง่ายขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าขยันด้วย หาเงินเพื่อความสุข ใช้จ่ายเก่ง ถ้าเก็บเงินจะมีฐานะดีขึ้น ควรวางแผนการเงินอนาคตจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องดวงความรักคนโสด จะมีสัญชาตญาณดี รู้ว่ารักไหนดีไม่ดี มีเสน่ห์แบบลึกลับน่าค้นหา อาจดูเย็นชา แต่ใจลุ่มหลงระวังถูกหลอก แต่บางครั้งก็เต็มใจให้หลอก คนมีคู่ เอาอกเอาใจกันดี บางครั้งก็น่าอิจฉาเป็นอย่างมาก รักฟินมาก รักลึกซึ้งขึ้น ส่วนดวงสุขภาพ ควรมีสมดุลกับงานและสุขภาพมากๆ ระวังร่างกายทรุดโทรมเพราะโหมงานหนักจนเกินไป ปวดเนื้อร้อนตัวปวดหลังเป็นพิเศษ ข้อควรระวังของชาวราศีพฤษภ การที่ไม่กล้าคิดไม่กล้าทำ จะทำให้เสียโอกาสที่ดีไปอย่างน่าเสียดาย ระวังจะมีคนอื่นเข้ามาชิงโอกาสไปแบบต่อหน้าต่อตา เคล็ดลับการเสริมดวงของชาวราศีพฤษภ เสริมดวงชะตาเพื่อให้มีโชคลาภและโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต ควรทำบุญด้วยการถวายสังฆทานหลอดไฟ โคมไฟ หรือจ่ายค่าไฟแก่วัดด้วยนะคะ สำหรับใครที่รับชมรับฟังจบแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเสริมมงคลกับมงคลด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปถัดไปขอบคุณมากค่ะ